ให้คุณเอาหลักคิดครูเนี่ยนะแล้วไปสังเกตเลยนะว่าคนรวยคนสำเร็จทุกคนบนโลกนี้ที่คุณติดตามนะอะไรอยู่ก็ตามเนี่ย เวลาเขาออกมาสอน เทคนิคหลักคิดเคล็ดลับอะไรให้พวกคุณต่างๆเนี่ยนะให้คุณสังเกตไปได้เลยนะคะว่า คนสำเร็จแล้วรวยจริงๆอะนะ เขาจะ สอน ในสิ่งที่ไม่มีข้อนี้อยู่ อารมณ์จำคุณไว้นะ คนสำเร็จคนรวยจริงๆเวลาออกมาสอนคุณจะปราศจากซึ่งอารมณ์ลบๆอารมณ์ไม่ดีหมดสิ้นแล้วทำไมเพราะเวลาที่เดี๋ยวบอกคุณก่อนว่าอารมณ์ยังไงลบๆไม่ดีคือเขานะจุดนั้นนะที่เขาออกมาสอนเรื่องอะไรคุณก็ตามเนี่ยเขาจะไม่มีอารมณ์โกรธเครียดแค้นพยาบาทชิงชังโมโหหงุดหงิดนะ ในเรื่องนั้นๆน่ะที่เขาหยิบมาสอนคุณอีกแล้ว เดี๋ยวคุณสังเกตครูก็ได้ของครูเนี่ยนะทุกคลิปเลยครูก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะครูสอนเรื่องที่ดินอ่ะเพราะนั้นมันจะมีอารมณ์แบบเจ็บนิดๆเจ็บนิดๆอย่างเงี้ยปนอยู่ด้วยนะฮะโมโห หรือว่าเครียดแค้นอาฆาตมันจะมีอารมณ์แบบนี้อยู่ด้วยแต่เวลาครูมาทำคลิปสอนคุณอ่ะมันเป็นอะไรที่ช่วงจังหวะที่ครูไม่หยิบตรงอารมณ์มาสอนคุณไงไม่ได้แปลว่าครูลืมนะคะที่ไม่เอามาสอนไม่ได้แปลว่าครูลืมหรือเขาคนนั้นลืมนะคะไม่เกี่ยวกันแต่มันหมายถึงว่าเวลาถ้าจะหยิบอารมณ์มาสอนร่วมกับหลักคิดบางอย่างเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยซึมซับอารมณ์นั้นมากกว่าคำสอนหรือนี่แหละคือเคล็ดลับสุดยอดของคนรวยจริงคนสำเร็จจริงๆสอนคุณได้เพราะคุณจะรับในสิ่งที่มันไม่เที่ยงไปและมาทำให้คุณเนี่ยเอาไปใช้เอาไปเรียนรู้เอาไปทดลองคุณก็จะไม่สำเร็จแต่เมื่อไหร่คุณได้ไปแต่หลักคิดไม่มีอารมณ์ลบๆเจือปนอะไรเลยนั่นแหละคุณก็จะสำเร็จเหมือนคนที่เขามาสอนคุณนั่นแหละค่ะ เพราะว่าหลักคิดเนี้ยนะครูได้จากตัวครูเองเพราะครูสอนเรื่องที่ดินไงกลโกงให้กับคุณอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครูจะอยู่กับเพราะฉะนั้นครูมาสอนแบบนี้ได้แปลว่าครูถูกโกงมาไงแล้วคุณก็จะถ้าครูเอาพลังโกงๆนั้นมาใส่คุณอ่ะ คราวนี้คุณเอาไปใช้ก็ไม่สำเร็จแล้วแต่ครูสะบัดเอามันออกนะ ไม่ใช่ไม่ลืมแต่ว่าไม่พูดถึงมันเวลาอะไรก็ตามนะมันเป็นพลังงานถ้าคุณไม่โฟกัสให้มันใหญ่เรื่องนั้นมันจะไม่ใหญ่ตามคุณก็อย่าไปโฟกัสมันปล่อยมันออกไปเดี๋ยวมันก็ไปของมันเองนะครูเลยออกมาสอนคุณได้อย่างหมดหัวใจไงเพราะฉะนั้นวันนี้หลักคิดให้คุณเอาไปใช้นะคะเวลาจะสอนอะไรใครใกล้จะสำเร็จแล้ว คุณใกล้จะรวยแล้วเป็นความรู้สึกนี้เลยนะคือไม่มีอารมณ์ลบอยู่เลย มีแต่คำบทเรียนมีแต่หลักคำสอนเท่านั้นแต่จะไม่มีอารมณ์เจือปนนั่นแหละคุณรวยแล้วนั่นแหละคุณสำเร็จแล้วจำครูไว้ค่ะครูติ๊กเกษตรมนตรีที่ปรึกษาเรื่องที่ดิน